ทหารเองเนี่ยนะคะคุณผู้ชมทางกลาโหมก็พยายามที่จะเอาลงไปช่วยกับประชาชนเพราะว่าตอนนี้บ้านเมืองเราสงบไม่ต้องไปรบกับใคร
อืม
เอามาช่วยเหลือก่อนเลยพละกำลังที่มีเนี่ยทหารร่างกายกำยำโดนฝึกมาน่าจะช่วยไหวครั้งนี้โรงเรียนไม้ลุงขนคุณผู้ชมจำภาพได้ปะที่ผู้สื่อข่าวของเราพี่เนมลงไปใช่ไหมคะ
อืม
แล้วเหยียบลงไปทีเดียวเนี่ยลงเท้าเกือบครึ่งแข้งพี่ๆทหารต้องเข้าไปเร่งช่วยเพราะว่าอยากจะกลับมาเปิดให้กับน้องๆได้กลับเข้าไปมีการศึกษากันอีกครั้งหนึ่งค่ะโรงเรียนชุมชนบ้านไม้ลุงขนที่นี่แหละคุณผู้ชมพื้นที่ของจังหวัดเชียงรายโอ้โห ขนาดเป็นรถทหารนะเนี่ย โอ
อืม้
ถ้าเป็นรถชาวบ้านธรรมดาน่าจะเอาไม่ไหวแล้วค่ะ
เออ
เนี่ยพยายามช่วยกันก่อนนี่แค่ทางเข้านะยังไม่รวมด้านในนะคะและเดี๋ยวพอเข้าไปดูด้านในพร้อมกันคุณผู้ชมจะเห็นว่ามันหนักหนามากจริงๆค่ะคือก่อนหน้านี้โรงเรียนถูกน้ำท่วมเกือบ2
โอ้โฮ เออ
เมตรแล้วชั้นล่างมีดินโคลนที่เราเห็นเนี่ยหนักมากๆเลยโดยเฉพาะจุดเข้าแถวลานอเนกประสงค์โคลนเนี่ยสูงมากก็เลยต้องเคลียร์เส้นทางด้านหน้าโรงเรียนแล้วก็อุดรูโดยรอบเนื่องจากว่าหากดันโคลนออกไปคุณลองนึกภาพดันโคลนออกไปวืบแล้วมีรู อ๋อไหลกลับเข้ามาที่เดิมจ้ะ
อืมเหรอ
ทุกอย่างมันจะไหลกลับเข้ามาที่เดิมก็เลยต้องอุดรูเอาไว้ก่อนนะคะคุณผู้ชมคาดว่าวิธีการช่วยเหลือทั้งหมดนี้เนี่ยตามรายงานที่น้องเนมส่งมาคืออาทิตย์หนึ่งน่าจะเสร็จนะ
ที่เดียวเนี่ยเหรอ
อาทิตย์เดียวใช่ใช่
โรงเรียนเดียวเนี่ยเหรอ
ใช่ค่ะโรงเรียนเดียวเนี่ยน่าจะใช้เวลาเป็นอาทิตย์แล้วเนี่ยคุณดูทางเข้ายังเป็นขนาดนี้เลยอ่ะคือด้วยความที่โรงเรียนเป็นพื้นที่ต่ำลงไปไงคะมันก็
โอ้ ไม่ต้อง มันแหลกลานจริงๆอะนะ
อืม
เลยกลายเป็นแอ่งที่เก็บทั้งหมดเอาไว้ในขณะที่ผู้อำนวยการโรงเรียนก็บอกว่าโรงเรียนเสียหาย 100% เลยค่ะส่วนใหญ่ที่เจอก็คือโคลนเนี่ยทับถมสิ่งที่เป็นที่เก็บตู้หนังสือโต๊ะนักเรียนเครื่องใช้ไฟฟ้าหมดเลยก็เลยต้องหยุดการเรียนการสอนไปก่อนทีนี้มีคนถามว่าคุณครูงั้นสอนออนไลน์เด็กๆได้ไหม
เออดีนะ
พี่ต้นจะเอาที่ไหนสอนออนไลน์อุปกรณ์น้ำท่วมไปหมดแล้วอะ
ทำไมฮะ อ๋อเออจริงครับ
ใช่ปะอุปกรณ์คอมพิวเตอร์โดนน้ำโดนโคลนซัดไปหมดแล้วอย่าว่าแต่แค่อุปกรณ์ที่โรงเรียนเลยบ้านคุณครูบ้านนักเรียนเอาแค่ที่นอนให้มีก่อนเถอะค่ะอย่าพูดถึงเรื่องของการเรียนเลยเพราะว่าเรียนเนี่ยมันก็ต้องมีอุปกรณ์ใช่ไหมมีที่เสียบปลั๊กต่างๆไม่เหลืออะไรเลยตอนนี้แล้วเด็กๆที่อยู่ในชุมชนเนี่ยคุณผู้ชมที่บ้านน้ำก็ยังไม่มีใช้ไฟก็ยังไม่มีมาค่ะจะมาเรียนหนังสือออนไลน์กันได้ยังไง
อืม
แบบนี้ต้องหยุดไปปีนึงป่ะ
เว้นยาวเลยผมว่าต้องเว้นยาวเลย
โอ้โฮ
เอาให้พร้อมก่อน
คือ
เท่ากับว่าเขาจะเสียโอกาสทางการศึกษาในชีวิตนะ
แต่กระบวนการของศึกษาธิการเนี่ยเขามีวิธีการสอนเสริมนะ
เออ ใช่ๆ
นะ
เออ
คือมันไม่ใช่ว่าพอน้ำท่วมน้องๆต้อง drop เรียนเป็นปีนะ
ต้องแบบต้องเน้นมาแต่เนื้อคัดมาแต่เนื้อ
เออ
ใช่ใช่
แล้วอะแบบเนี้ยเพื่อให้เด็กได้รู้แก่นวิชาเรียนค่ะ
ครับ อืม
นอกจากนี้นะคะพี่ๆทหารยังไปช่วยที่ชุมชน วัดถ้ำผาจมที่แม่สายของเชียงรายด้วยก็ตั้งใจเข้าไปช่วยกันทำความสะอาดเพื่อเร่งฟื้นฟูให้ชาวบ้านได้กลับมามีรอยยิ้มได้แล้วอีกส่วนหนึ่งนะอุ๊ยอันนี้ชอบมากๆเลยพี่ทหารบางคนมีความรู้ด้วยความที่เขาเป็นทหารช่างไง
อืม
เขาซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าเป็นนะ
โอ้ดีเลย
ใช่ใช่
มีจัดจุดให้บริการค่ะซ่อมรถมอเตอร์ไซค์ซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าทีวีตู้เย็นแอร์พัดลมมาซ่อมได้เลยเพื่อช่วยบรรเทาเรื่องค่าใช้จ่ายค่ะส่วนชิ้นไหนที่มันซ่อมไม่ได้จริงๆหรือว่ามันมีการต้องซื้ออะไหล่ไปเปลี่ยนเนี่ยก็จะบอกกับประชาชนไปว่าพี่ครับอันนี้ไม่มี
อันนี้สุดฝีมือแล้ว
อืม
เป็นแรงงานทหารช่างอะได้แต่ไม่มีอุปกรณ์พี่อาจจะต้องไปหาตัวเนี้ยมาให้ผมช่วยซ่อมหรือว่าพี่ตัวนี้นะผมซ่อมส่วนทั้งหมดแล้วนะเดี๋ยวไปซื้ออะไรตัวนี้มาใส่ก็ใช้ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่กองทหารช่างมาช่วยกันค่ะ
ครับ
อัปเดต 34 HD App เวอร์ชันใหม่ มีรางวัลใหญ่รออยู่นะคะ